Big Destination ร่วมกับ Elite Holiday จะขอพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับสุดยอดสวนสัตว์ชื่อดังจากสวิตเซอร์แลนด์ครับ
ที่นี่เรียกว่าสวนสัตว์ชื่อว่า KNIES Zoo ฮะคอนเซปต์คือคุณพ่อคุณแม่คุณลูกต้องมีความสุขที่นี่เขาใช้คำแบบนี้
นี่
นี่เลยคุณผู้ชมนี่ก็เป็นพระเอกอีกหนึ่งตัวเขาคือน้องชีต้านะฮะนักล่าเจ้าความเร็ว
และที่นี่จะน่าสนใจขนาดไหนตามไปชมพร้อมๆกันเลยครับ สวนสัตว์ชื่อดัง KNIES KINDERZOO สวิตเซอร์แลนด์ KNIES KINDERZOO เปิดให้บริการมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ในพื้นที่กว้างขวางถึงประมาณ หกพันห้าร้อย ตารางเมตร เป็นแหล่งรวบรวมสัตว์ป่าหลากหลายชนิดมากถึงประมาณ สามร้อย ตัว และแบ่งแยกออกเป็น ห้าสิบเอ็ด สายพันธุ์ เป็นเสมือนสถานที่พักผ่อนที่เหมาะกับการมาเป็นครอบครัว ทำให้ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยว จนทำให้ในปัจจุบันที่นี่มักจะมีนักท่องเที่ยวแวะเวียนเข้ามา มากถึงประมาณ แปดแสน คนต่อปี ซึ่งเป็นการสร้างรายได้มากถึงประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับ
ที่นี่เรียกว่าสวนสัตว์ชื่อว่า KNIES Zoo ฮะออกเสียงยากหน่อยฮะ K N I E S KNIES Zoo คอนเซปต์คือคุณพ่อคุณแม่คุณลูกต้องมีความสุขที่นี่เขาใช้คำแบบนี้กับสัตว์น่ารักน่ารักแบบนี้
นี่ อื ม เราก็อยากเป็นเด็กนะ
เราก็อยากเป็นเด็กนะเราก็
อยากมีความสุขบ้างนะ
ใช่ไหม
ไป
ไปดูที่ว่าข้างในมีอะไรบ้างฮะเชิญฮะ
แม่คุณผู้ชมครับโดยความตั้งใจของสวนสัตว์แห่งนี้ที่อยากจะให้ที่นี่กลายเป็นสถานที่พักผ่อนสำหรับครอบครัว จึงทำให้นอกจากจะมีสัตว์ป่าหลากหลายชนิดให้เราได้ชมกันแล้ว เมื่อเราเดินเข้ามาภายในสวนสัตว์เราก็จะได้พบกับหลากหลายครอบครัวที่พากันเดินทางมาที่นี่และทำกิจกรรมร่วมกัน จนเกิดเป็นภาพน่ารักน่ารักและดีต่อใจมากๆเลยทีเดียวครับ
นี่คุณผู้ชมฮะตรงนี้เป็น เรียกอะไรรวมยีราฟอันนี้วัวแดงไหม
ไม่ใช่เป็นตระกูลกระทิงมากกว่าเออ
ใช่ไหมฮะโอ้โหเขาเขาแบบยาวเหยียดเลย
เพราะวัวจะเล็กกว่านี้
โอ้โห นี่ที่นี่เขามีสัตว์ที่ตกลูกที่นี่หลายพันทีเดียวเลยนั่นไงเต็มเลยคอนเซปต์เขาอย่างที่บอกครับคุณพ่อคุณแม่คุณลูกมีความสุขกับสัตว์
แล้วก็มีลูก เนี่ยทอง
สังเกตดูว่าแต่ละกรงก็จะมีลักษณะการเข้าไป จับตัวจับต้องตัวสัตว์ได้เนื่องสัตว์พวกนี้ฝึกหัดมาอย่างดีฮะไม่ทำร้ายนักท่องเที่ยวฮะ นี่คนนี้ขึ้นสะพานมานี่เป็นพระเอกของที่นี่เลยนะฮะ
คือ
ช้างเอเชียอย่างที่บ้านเรามีฝั่งแยกฝั่งเรียบร้อยเลยคุณตัวผู้ก็อยู่ข้างหนึ่งคุณตัวเมียก็อยู่ข้างหนึ่งเขาบอกว่าเวลาคุณตัวผู้อารมณ์ไม่ดีก็จะถูกแยกไว้เลย
อืม
แต่ถ้าอารมณ์ดีก็จะให้อยู่ด้วยกันประมาณนั้นและนี่คือเป็นไฮไลท์ที่ทำให้คนทั่วสวิตเซอร์แลนด์มาดูเจ้านี่ก็คือเจ้าช้างเอเชียที่เรามีกันเยอะแยะนี่แหละฮะ
อืม
นี่เป็นที่เดียวในยุโรปฮะที่เดียวจริงๆในทวีปยุโรปทั้งทวีปที่สามารถให้คนมาขี่ช้างแบบนี้ได้เนื่องจากว่าช้างนี้เป็นช้างที่ถูกฝึกหัดมาค่อนข้างจะคุ้นกับคนแล้วก็เรียกว่าความปลอดภัยเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
และแน่นอนว่าสวนสัตว์แห่งนี้ไม่ได้มีดีแค่การเดินชมสัตว์มากมาย เพราะที่นี่ยังมีการแสดงโชว์ความสามารถของสัตว์น้ำอย่างแมวน้ำให้เราได้ชมกันอีกด้วย ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
Und es irgendwie ist es immer noch nicht dort, Chef. Etwas fehlt. Genau. Die wir mal probieren, die ganze Sache unter dem Seil unter der Nase ein bisschen abzutrocknen. Genau, schnuppen. Das Unter- und über Wasser extrem gut.
นอกจากที่เราจะได้ชมความสามารถของแมวน้ำที่ถูกฝึกมาเป็นอย่างดีแล้ว ไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาด คือการได้มาทำความรู้จักกับเจ้าชีต้า เจ้าแห่งความเร็วซึ่งทางสวนสัตว์ยังเปิดโอกาสให้คุณเอและคุณนิรุตได้ใกล้ชิดกับเสือชีต้าในจังหวะที่เจ้าหน้าที่กำลังให้อาหารอีกด้วยครับ บอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยทีเดียว
นี่เลยคุณผู้ชมนี่ก็เป็นพระเอกอีกหนึ่งตัวนี่ไงจะดีเหรอ
จะดีเหรอ
คุณผู้ชม <laughs> อันนี้เขาคือน้อง ชีต้านะฮะดูน้ำลายยืดเลยเป็นเจ้าความเร็วนะนักล่าเจ้าความเร็วดูหน้าเขาสิฮะเดี๋ยวคงเจ้าหน้าที่คงจะมีการให้อาหารนี่ เจ้าหน้าที่อ๋อคุณผู้ชมเขาให้อันนี้
อะไร
นี่
ขอกินหน่อย
นี่
ขอกินหน่อย
อืม
อุ้ยไม่ไหวเนื้อเราไม่กินเนื้อ
นี่เป็นเนื้อเลยฮะเป็นเนื้อเลยคุณผู้ชมฮะ
อ๋อหิวใช่ไหมลูกเหรอ
เอาละ เอาละ
เออเออเออเรียกฝั่งนู้นก็เรียก เออ
โอ้เชื่องนะ อุ้ยอุ้ยและเอเชียอยู่เชียเตอร์
เออ
โอเคอยู่ครบคุณผู้ชม โอเคไป
<laughs>
ทำไว้นี่ one two three four five โอเคอยู่ครบคุณผู้ชมอยู่ครบครับผมนึกว่าเขากินไปแล้ว โหมันกล้ามากให้แบบเข้าไปในปากเลยโหเนี่ย
โอ้ดูขออีกขออีกขออีก
โอ้
ดูเล็บก็ดิ
ดูงำงอไว้อย่างนี้นะ
นี่ ไอ้ที่ตัดเล็บพี่ออกจะซื้ออันละสองพันมาตัดให้เขาได้
ตัดให้นี่นะฮะอืม
เออ โอ้
นี่ถือว่าอยู่ได้อยู่ใกล้เสือที่สุดแล้วฮะคุณผู้ชมเนี่ยถือว่าใกล้ชิดกันมากเลย แต่ดูใกล้ๆแบบน่ารักมากนะ
มันจิก อืม
จริงๆเขาดูน่ารักมากนะไม่ดูน่ากลัวเลย
ไม่น่า